看看这只猴子是否够格做我的弟子。
หลังเดินทางข้ามผ่านฝุ่นผงและไอแดด ในที่สุดแล้วก็มาถึงเขตตะวันตกของภูเขาหลิงซาน ดินแดนแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยทุ่งหิมะขาวไกลสุดลูกหูลูกตา เมื่อดูดีๆแล้วจะพบกับสิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนามากมาย จนชวนให้คิดว่านี่คือแดนสุขาวดีที่หลายคนตามหา ยกเว้นเพียงมันไม่ได้สงบสุขอย่างที่ควรจะเป็น ที่แห่งนี้กลับเต็มไปด้วยความผิดแปลกของตรรกะที่ผิดเพี้ยนศรัทธาที่บิดเบี้ยว ทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนถึงอุปนิสัยของผู้ปกครอง ย้อนกลับไปในช่วงการเดินทางอัญเชิญพระไตรปิฎกคณะเดินทางเดินทางมาจนถึงสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยรัศมีสีทองเจิดจ้าของศาสนาพุทธทั้งเจดีย์ใหญ่ วิหารทองคำผนวกกับเสียงสวดพระคัมภีร์ที่ดังแว่วตามสายลม ทั้งหมดนี้ทำให้พระถังเชื่อว่าที่นี่คือวัดเหลยอิน ที่พำนักของพยูไลจุดหมายปลายทางของการอัญเชิญพระไตรปิฎกแต่หงอคงไม่เชื่อเช่นนั้น เขาสัมผัสได้ถึงไอปีศาจจำนวนมากรายล้อมอยู่ที่นี่หงอคงพยายามจะเตือนพระถัง แต่พระถังกลับต่อว่าหงอคงว่าไม่รู้อะไร ก่อนนำพาลูกศิษย์เดินเข้าไปในตัววัดเพื่อสักการะพระพุทธองค์และเหล่าอรหันต์ที่อยู่ในนั้น ทั้งคณะเดินไปกราบไปยกเว้นเพียงหงอคงที่ไม่มีทีท่าว่าจะให้ความเคารพพระภิกษุพวกนั้นเลย เมื่อเปิดเข้าไปในโถงใหญ่พวกเขาพบพระยูไลที่นั่น ทั้งหมดก้มกราบนมัสการ ยกเว้นเพียงหงอคงเช่นเคย เมื่อพระยูไลเห็นดังนั้นจึงไต่ถามหงอคงว่าหงอคงข้าอยู่ต่อหน้าเจ้าแล้วทำไมจึงไม่ก้มกราบฟังดังนั้นหงอคงเอากระบองชี้หน้าก่อนตะคอกกลับไปข้าเคยไปชมพูทวีปมาก่อนหนทางยังอีกยาวไกลนักที่นี่เต็มไปด้วยไอปีศาจพระพุทธองค์ไม่มีทางประทับอยู่ที่นี่แน่เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงมาปลอมตัวเป็นพระยูไลพระถังหันไปหมายจะต่อว่าลูกศิษย์แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยปากบอกฉาบทองก็บินมางับหงอคงเข้าไปด้านในทุกคนตกอยู่ในความสับสนบรรดาพระภิกษุต่างก็พากันถอดร่างกายเป็นปีศาจพุ่งเข้าจับกุมพระถังและคณะหงอคงที่ถูกกักอยู่ในฉาบพยายามทุบทำลายจากภายในแต่กลับไม่สามารถทำอันตรายใดๆต่อมันได้เลยเมื่อพายุไลเห็นดังนั้นจึงแปลงกายกลับคืนเป็นปีศาจคิ้วเหลืองมันหัวเราะอย่างพึงพอใจมันบอกว่าฉาบนั้นเป็นของวิเศษไม่สามารถทำลายจากภายในได้และเมื่อครบสามวันผู้ที่ถูกกักอยู่ข้างในจะหลอมละลายไปไม่เหลือแม้กระทั่งวิญญาณก่อนสั่งให้ลูกน้องพาตัวพระถังและลูกศิษย์ไปขังทิ้งให้หงอคงถูกกักอยู่ในฉาบหงอคงพยายามทุกวิถีทางถึงขนาดลองขยายร่างให้ใหญ่โตแต่เจ้าฉาบกลับขยายใหญ่ตามเมื่อจนปัญญาเขาจึงร่ายมนต์อัญเชิญให้เทพมาช่วยกันแงะเทพที่มาช่วยก็แงะไม่ไหวทำได้เพียงเดินทางไปแจ้งข่าวบนสวรรค์ทันทีที่เง็กเซียนฮ่องเต้ทราบเรื่องเข้าจึงบัญชาให้เทพยี่สิบแปดหมู่ดาวลงมาช่วยเมื่อมาถึงเทพมังกรคังจินหลงอาสาใช้เขาของตัวเองสอดเข้าไปในรอยต่อของฉาบแล้วให้หงอคงใช้กระบองทองแทงจนเขาเป็นรูขนาดเล็กก่อนจะแปลงกายบินลอดออกมาหลังได้รับอิสระคืนหงอคงบันดาลโทสะฟาดกระบองใส่ฉาบจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวดึงดูดความสนใจของพระคิ้วเหลืองมันยกพวกมาหวังกำจัดหงอคงให้สิ้นซากแต่เมื่อพบว่าฉาบพิเศษของมันถูกหงอคงฟาดจนแตกมันจึงเปิดถุงพิเศษดูดบรรดาเทพทั้งหลายเข้าไปมีเพียงหงอคงที่ไหวตัวตีลังกาหนีรอดมาได้หลังจากนั้นหงอคงก็ออกไปขอความช่วยเหลือจากบรรดาเทพทั่วสารทิศมีทั้งขุนพลเต่าขุนพลงูห้าแม่ทัพจากเขาซิวอีแต่ทั้งหมดกลับเสียท่าให้ถุงวิเศษหงอคงนั่งหมดอาลัยตายอยากจนพระโพธิสัตว์เมตไตรมาพบเข้าท่านเล่าให้หงอคงฟังว่าเจ้าคิ้วเหลืองเป็นศิษย์ของข้าเองมันแอบขโมยถุงวิเศษฉาบทองและไม้ตีระฆังของข้าไปไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจะช่วยปราบมันเองจากนั้นทั้งคู่ก็วางแผนล่อให้คิ้วเหลืองมาติดกับโดยการใช้อักษรที่พระโพธิสัตว์เมตไตรเขียนไว้ที่มือของหงอคงเป็นตัวล่อหงอคงยั่วยุคิ้วเหลืองมาที่สวนแตงโม ก่อนแปลงกายเป็นแตงโมสุกเมื่อคิ้วเหลืองติดตามมามันรู้สึกกระหายน้ำจึงเอ่ยปากขอผู้เฒ่าเจ้าของสวนกินแตงโมสักลูกผู้เฒ่าอนุญาตมันกลืนแตงโมลงไปทั้งลูกผู้เฒ่าแปลงกายกลับเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรพระคิ้วเหลืองตกตะลึงเตรียมจะเพ่นหนีแต่หงอคงกลับคืนร่างเดิมและเริ่มทุบตีมันจากภายในจนสุดท้ายแล้วมันจึงยอมแพ้และคืนของพิเศษทั้งหมดให้กับอาจารย์โดยหลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็พามันจากไปกลับมาที่เหตุการณ์ในปัจจุบันคิ้วเหลืองยังคงไม่ละความพยายามในการแอบอ้างตนเป็นพระพุทธเจ้าในครั้งนี้มันเลือกสวมรอยเป็นพระเมตไตรและปลูกฝังศรัทธาแบบผิดๆให้แก่ศิษยานุศิษย์มันอาจหาญถึงขนาดขโมยของวิเศษอย่างฉาบทองถุงวิเศษและไม้ตีระฆังจากพระเมตไตรอีกครั้งทั้งนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างหนึ่งในชิ้นส่วนอายตนะของหงอคงก็ตกอยู่ในมือมันเช่นกันในการเดินทางครั้งนี้เราจะได้รับรู้ถึงความเลวทรามที่คิ้วเหลืองกระทำไว้เริ่มจากการหายตัวไปอย่างลึกลับของสหายเก่าของหงอคงอย่างเทพไก่สุริยันและเทพมังกรคังจินหลงมันลักพาตัวคังจินหลงมาเก็บไว้ในถุงวิเศษจากนั้นจึงใช้มนต์สะกดทำให้คังจินหลงตกอยู่ในการควบคุมและสั่งให้คังจินหลงเข้าต่อสู้กับเราส่วนไก่สุริยันนั้นจะปรากฏตัวอีกครั้งใน chapter สี่มันยังมีคุกลับที่ใช้สำหรับทรมานนักโทษซึ่งองค์ชายสามจากราชวงศ์ทรายไหลหนึ่งในห้าแม่ทัพจากเขาซิวอีก็ถูกขังไว้ที่นั่นเช่นกันในคุกนรกเรายังพบว่าสี่ขุนพลที่เหลือนั้นถูกมนต์สะกดล้างสมองให้กลายเป็นพรรคพวกของคิ้วเหลืองไปโดยสมบูรณ์มีเพียงองค์ชายสามเท่านั้นที่สามารถทนต่อทัณฑ์ทรมานและรอดชีวิตมาได้หลังจากที่เราหนีรอดจากคุกนรกเราจะได้พบฉาบทองซึ่งในครั้งนี้คนที่ถูกขังไว้ก็คือโป๊ยก่ายเดิมเขาได้รับคำไหว้วานจากลิงเฒ่าให้มาช่วยเราในการตามหาชิ้นส่วนอายตนะที่เหลือแต่กลับพลาดท่าถูกกักไว้ในฉาบทองซะก่อนโชคดีที่เรามาทันเวลาไม่อย่างนั้นแล้วโป๊ยก่ายคงได้กลายเป็นหมูตุ๋นแน่เมื่อช่วยโป๊ยก่ายออกมาได้เขาจะพาเราไปทำความรู้จักกับเพื่อนเก่าอย่างขุนพลเต่ามันกำลังออกตามหาขุนพลงูแต่เมื่อไปถึงปลายทางกลับพบเพียงซากกระดูกเท่านั้นขุนพลเต่าถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความโศกเศร้าเสียใจเมื่อสหายต้องจบชีวิตลงเพียงลำพังเราและโป๊ยก่ายได้แต่เก็บงำความโกรธแค้นเอาไว้แล้วเดินทางต่อไปยังวัดฟ้าคำรามเพื่อหยุดยั้งความอหังการของพระคิ้วเหลืองการต่อสู้เป็นไปอย่างทุลักทุเลเจ้าคิ้วเหลืองดูดเราเข้าไปในถุงวิเศษภายในนั้นเราจะได้พบกับวานอนก้นแดงวานอนก้นแดงจัดอยู่ในสี่ลิงเทพซึ่งประกอบไปด้วยวานอนหินหรือก็คือซุนหงอคงอย่างที่เรารู้จักกันวานอนหกหูคู่ปรับที่สามารถดวลเดี่ยวกับหงอคงได้อย่างสมน้ำสมเนื้อในครั้งนั้นมันแปลงกายเป็นหงอคงเข้าก่อกวนคณะอัญเชิญพระไตรปิฎกไม่มีใครสามารถแยกแยะระหว่างหงอคงกับมันได้จนสุดท้ายต้องไปพึ่งพระยูไลเมื่อรู้ความจริงหงอคงจึงใช้กระบองฟาดวานอนหกหูจนสิ้นลมวานอนแขนยักษ์หรือวานอนแขนยาวในเกมนี้จะปรากฏตัวให้เราเห็นเป็นพักๆมันเที่ยวเก็บรวบรวมชิ้นส่วนขันธ์ห้าเพื่อมอบให้กับเราในช่วงท้ายของเกมและหากดูจากประวัติแล้วเราจะพบว่ามันเป็นพยานรู้เห็นในเหตุการณ์ที่หงอคงกระเทาะออกจากหินวิเศษอีกด้วยเรียกได้ว่ารู้จักกับหงอคงตั้งแต่เกิดนั่นเองวานอนตนสุดท้ายก็คือวานอนก้นแดงตามตำนานกล่าวว่าวานอนเหล่านี้มีพลังอำนาจทัดเทียมกันโดยอิทธิฤทธิ์ที่สูงส่งทำให้โป๊ยก่ายถึงขนาดเอ่ยปากให้เราช่วยกันลุมโจมตีจนท้ายที่สุดเราจะสามารถโค่นมันลงได้เมื่อเราสังหารวานอนก้นแดงแล้วคิ้วเหลืองจะดึงเราออกจากถุงวิเศษและเริ่มการต่อสู้ยกที่สองโดยความช่วยเหลืออย่างลับๆจากพระเมตไตรตัวจริงที่แอบมอบอักษรห้ามให้กับเราณสวนแตงโมทำให้เราสามารถเอาชนะเจ้าคิ้วเหลืองลงได้เมื่อการต่อสู้จบลงมันพยายามจะหลบหนีจนตกลงไปในธารน้ำแข็งไม่รู้ชะตากรรมในตอนนั้นเองที่พระเมตไตรปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งแล้วเล่าให้เราฟังว่าเจ้าคิ้วเหลืองมันแอบขโมยของของข้าอีกแล้วทันทีที่โป๊ยก่ายเห็นก็ตบเหม่งไปหนึ่งทีด้วยความโมโห พระเมตไตรได้แต่หัวเราะแห้งและเปลี่ยนเรื่องไปช่วยเราเก็บกู้ชิ้นส่วนอายตนะที่สถิตอยู่ใต้ธารน้ำแข็งแทนสำหรับเนื้อเรื่องรองของ chapter นี้จะเป็นเรื่องราวความรักความแค้นระหว่างปีศาจจิ้งจอกกับชายหนุ่มระหว่างที่เรากำลังเดินทางเข้าสู่ตัววัดเราจะพบหนังจิ้งจอกถูกทิ้งไว้กับซากศพเมื่อเราเข้าไปสนทนาจะพบกับดวงวิญญาณจิ้งจอกน้อยมันเฝ้าตามหาชายผู้พรากชีวิตมันไปจนมาถึงที่นี่และได้ทราบว่าชายคนนั้นกำลังบวชเป็นพระอยู่นางต้องการให้เราแปลงกายเป็นนางและเข้าไปสนทนากับชายคนนั้นเพื่อสอบถามว่าเหตุใดจึงต้องสังหารนางเราจะได้พบกับนักรบพเนจรที่ออกตามหาสวนแตงโมในตำนานแท้จริงแล้วเขาคนนี้เป็นคนรู้จักของเอ้อหลางเสินต้องการมาหยั่งเชิงเราว่าเหมาะสมกับการสืบทอดเจตนารมณ์ของหงอคงหรือไม่และนี่ก็คือเรื่องราวใน chapter ที่สามหากเพื่อนๆอยากฟังต่อก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ